Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย วันนี้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ และน้องนิรินจะมารีวิวรถหัดเดินกันค่ะ รถหัดเดินหน้ากระต่ายของ Papa Baby ผลิตจากวัสดุ พี พี ที่มีความแข็งแรง สีพาสเทลสวยงาม มีให้เลือกสามสี สีฟ้า ชมพูและเขียว สามารถพับล้อและปรับโยกได้ ล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ฐานออกแบบสี่เหลี่ยมกว้างเป็นพิเศษ เพื่อลูกน้อย ปลอดภัยต่อการพลิกคว่ำ
เออ ไม่ happy เลย ไม่ชอบไม่ชอบ
สามารถปรับความสูงได้สี่ระดับ พับลงเก็บได้ง่าย เบาะนั่งโปร่งเบาระบายอากาศได้ดี มีร่มในตัวสามารถบังแดด ปรับองศาและถอดออกมาได้
เพลงตรงนี้
มีเพลงถึงห้าเพลงเลยนะคะ
กดเลยค่ะ
ไหนนิรินเปิดเพลงสิลูก เขาไม่โอเคแล้ว
ถาดของเล่นมีเสียงเพลงที่ด้านหน้ามากถึงห้าเพลง ถาดของเล่นสามารถถอดออกได้และหมุนล็อกด้านใต้ถาด
แล้วเป็นยังไงกดดูปึ๊บ ว้าว ฮะ
นะนิริน เป็นไงคะนิรินเรื่องแรกอ่ะ
เหมาะสำหรับน้องๆตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป และสามารถรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัม สนใจสามารถเข้าไปที่เพจ Papa Baby เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ครับ
เพลงด้วยใช่ไหม มีเพลงที่น้องลินฟังด้วยกดปุ่มตรงนี้สองปุ่มตรงนี้นะคะ ตึ๊ดตึ๊ด โอ้